เก่า
จึงได้เจ้า
องค์ใหญ่เก่า
สร้างก่อเจดีย์ทางก่อพระธาตุเจดีย์
ทางก็ราชาใจดี
บรรจุอัฐิ
บรรจุอัฐิ
ก่อความเอาไว้
เอาตัวมาไว้
ทำบุญให้
ทำบุญให้
ทอดทานหา
ให้ทอดท่านหา
ที่ไปอยู่
ที่ไปอยู่
พบไกลหรือพบไกล
พกไก่หรือพกไก่
จงมารับเอาไว้
จงมารับเอาไว้
ผลท่านของผู้ขา
ของท่านของปูขา
ให้อวยนา
ให้อวยนา
ขึ้นสู่สวรรค์
สุนสู่สวรรค์
ทำทุกอัน
ทำทุกอัน
ลูกหลานผิดพลาด
ลูกหลานผิดพลาด
บ่ฉลาด
พอสลาด
ในกายวาจาใจ
ให้ตาแม่ตาใจ
ขออภัย
ขออภัย
อย่าให้เป็นบาป
อย่าให้เป็นบาป
ให้พินาศ
ให้พี่นา
พ้นจากเวรกรรม
พ้นจากเวรกรรม
จงจำนำ
จงจำนำ
ทำสู้ทุกอย่าง
ทำทุกทุกอย่าง
อย่าเหินห่าง
อย่าเหินหา
ให้ตุ้มลูกตุ้มหลาน
ให้จุ่มโลจมหลาน
จงบันดาล
จงบันดา
ให้เกิดมีเกิดมัง
เกิดเกิดมีเกิดมัง
ให้สมดัง
ให้สมดัง
หุงขาเททาน
สมถาเทธา
ด้วยเถิด
ด้วยเถิดสาธุ
ปักไปมัน ลูกหลานมาขอขมาเด้อ แม่ใหญ่แท่งว่องไวก็ได้ หาลูกหลานผิดพลาด
เออ อันใดอันใดลูกก็มาหาแล้ว
ขออภัยเด้อบัดนี้เด้อขอขมาเด้อ
ขอลูกขออภัยเด้อวันนี้เด้อ
งามงามเลยให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งทุกคนต่างลูกแห้ง
ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งเด้อ
นับออกมา
วันที่ที่พวกนี่ถ้าเป็นจังบุญนี่สิมาเฮ็ดหลังคาให้ อันหยังอีกเดี๋ยวฝ้าวแอปพอตอนนี้ลุงบ่ทันว่าง
ฟังระบบละฟังระบบ
โอ้ย น้ำเบิดแล้วบ่ น้ำมายานะเว้ย
หันหน้าไปทางไม่ออกวันนี้
โกดบ่ไปบ่พ่อลุง พ่อลุงโกดบ่ไปบ่ ธรรมดาเอาไปเด้
เออมา
โกดเอาไปตั้ง
เออจะโกรธ ธรรมดา
เดี๋ยวเบาเอา
เอานี่ไปใส่โก้โก้
โอ้ยก็ถามพ่อใหญ่
เอาไปใส่นี่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ใส่
ตัวก็ตัวนี้ต้องเฮ็ดใส่ ซักในใจเรา
ไปก็ไปนั่งข้างบนเด้มัน
เดี๋ยวเอาใจเพื่อน
เจ้าก็อยู่ประมาณนั้น
ไปไป
เอาไว้ก่อนบ้าง
บ่เสียพาบุให้แล้วบ่
โอ้ยปกจะได้เอามาถือไว้อยู่ ก็เอาไปไว้ผุนก่อนตัวจัง อันนี้
พระคุณเจ้าคนได้รับก่อนจังสิได้บุญ
มาผู้ใด มาเตย มาอาปูบ่นั่น
เอา เอาทางนี้แล้วก่อน มาถวายให้หลวงปู่ซะก่อน
รับศีลรับพรก่อน เออ รับศีลก่อน เอาเป็นขั้นตอนขั้นตอน
ครับถ้าพร้อมแล้วตั้งใจประนมมือขึ้นเด้อลูกหลานทุกผู้ทุกคน
เอาคน กับผ้าก่อน
พร้อมแล้วว่า
ครับ
ท้ายขี้ดิน
พร้อมแล้วครับ ครับ ครับ
ผู้ชายยังกวดน้ำไปเม็ดเม็ด
ว่าคำมูซ่าดอกไม้พร้อมกันเด้อ ถือเสียงถือคำดอกไม้ อิมินา